ตรวจเจอโอมิครอนเพิ่มอีก 2 รายรักษาหายแล้ว พบไทม์ไลน์กลับจากไนจีเรียไม่ได้ฉีดวัคซีน ศบค.แถลงพบผู้ติดเชื้อสายโควิด -19 สายพันธุ์โอไมครอนเพิ่มอีก 2 รายเป็นหญิงไทยกลับจากไนจีเรียมีประวัติไม่มีการฉีดวัคซีนรักษาหายแล้ว แต่ยังให้กักตัวรอสังเกตอาการอีก 7 วัน วันที่ 8 ธันวาคม แพทย์หญิง สุมนี วัชรศิลป์ ผู้อำนวยการสำนักสื่อสารความเสี่ยง กรมควบคุมโรคแถลงว่าสำหรับผู้ติดเชื้อโควิด -19 สายพันธุ์โอมิครอนในประเทศไทยจำนวน 3 ราย โดยรายแรกได้มีการรายงานจากกระทรวงสาธารณสุขไปแล้วเมื่อวันที่ 6 ธันวาคม 64 เป็นชายอายุ 35 ปีสัญชาติอเมริกัน อาชีพนักธุรกิจและในวันนี้มีรายงานเพิ่มเข้ามาอีก 2 ราย รายที่ 2 และรายที่ 3 เป็นหญิงไทยอายุ 46 ปี และ 36 ปีได้เดินทางไปประชุมคริสตจักรในประเทศไนจีเรีย วันที่ 13-23 พฤศจิกายน 64 โดยมีผู้เดินทางไปทั้งหมด 20 คน เป็นคนไทย 3 คนต่างชาติอีก 17 คน ส่วนคนไทยอีก 1 รายหลังจากประชุมเสร็จได้เดินทางต่อไปยังประเทศสวีเดน ขณะที่ผู้ติดเชื้อทั้ง 2 รายก็เดินทางกลับมายังประเทศไทย ผู้ป่วยรายที่ 2 และ 3 ได้ตรวจ RT-PCR ที่ประเทศไนจีเรียเมื่อวันที่ 21 พฤศจิกายน 64 ก่อน ที่จะกลับมายังประเทศไทย โดยผลตรวจเป็นลบในวันที่ 23 พฤศจิกายน 64 เริ่มมีอาการเจ็บคอเล็กน้อย และมีการไอเมื่อเดินทางกลับมาถึงประเทศไทยในวันที่ 23 พฤศจิกายน ก็มีการกักตัวเนื่องจากทั้งสองรายไม่ได้ฉีดวัคซีนและไม่ได้เดินทางมาจาก 63 ประเทศต้นทางเมื่อเข้าสู่ระบบกักตัวก็มีการตรวจด้วยระบบ RT-PCR ในวันแรกผลเป็นบวกทั้งคู่ จึงย้ายไปรักษาที่โรงพยาบาลจนครบกำหนดเมื่อวันที่ 5 ธันวาคม 64 แต่เนื่องจากองค์การอนามัยโลกโควิด -19 โอมิครอนเป็นสายพันธุ์ที่น่ากังวล จึงมีการนำตัวอย่างของผู้ติดเชื้อทั้งสองรายมาตรวจเพิ่มเติม ผลตรวจพบว่ามีความเป็นไปได้สูงกว่าติดเชื้อโอมิครอนและยังอยู่มีขั้นตอนที่ 3 การถอดรหัส พันธุกรรม ซึ่งจะทราบผลภายใน 2-3 วันนี้ ขณะนี้กรมควบคุมโรคได้ สอบสวนเพิ่มเติมพบว่าทั้งสองคนไปประชุมในประเทศไนจีเรียได้มีการทำกิจกรรมและไม่ได้ใส่หน้ากากอนามัยประกอบกับไม่ได้รับวัคซีนทั้งคู่จึงทำให้มีความเสี่ยงสูงในการติดเชื้อนอกจากนี้ได้มีการสอบสวน ผู้สัมผัสใกล้ชิดผู้ป่วย2รายนี้ด้วยหากมีการคืบหน้า เพิ่มเติมจะรายงานเพิ่มให้ทราบต่อไป ถึงแม้ทั้งสองรายได้รับการรักษาครบกำหนดแล้วแต่ก็ได้มีการติดต่อให้ คุมสังเกตเพิ่มเติมอีก7วัน ส่วนหญิงไทยอีก1รายที่เดินทางไปยังสวีเดนก็ได้สอบทางไปยังสวีเดนแล้วก็ได้รับรายงานว่าผลตรวจเป็นบวก ขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารจาก PPTV ออนไลน์ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีสุขภาพที่แข็งแรงรักษาสุขภาพด้วยนะคะมีความสุขในการใช้ชีวิตในทุกๆวันนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ